ก็ได้ข้าเห็นชอบปล่อยคนได้แล้ว นายท่านอวีเอ๋อแสดงเป็นอย่างไรบ้างหรือ ไม่เลวเลยล่ะ เดี๋ยวกลับไปข้าจะให้รางวัลเจ้าอีกนะ เช่นนั้นข้าขอแบบเดียวกันกับคืนนั้น ได้เลย แต่เอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้เจ้ากลับไปรอข้าก่อน ข้ามีเรื่องจะคุยกับหลิวหงอี้ ได้เลยเจ้าค่ะ อวีเอ๋อจะรอท่าน ณที่ยามค่ำคืน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจ้าร้องไห้ทำไมกัน ได้เจอกันอีกครั้งไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอย่างนั้นหรือ แล้วทำไมเจ้าไม่ตามหาข้ากัน ข้าสร้างศัตรูไว้มากมาย หากไปตามหาเจ้าก็เท่ากับว่าข้าพาหายนะไปหาเจ้า หลังจากที่รู้ข่าวการตายของเจ้าข้าก็โกรธแค้นยิ่งนัก ข้าทั้งเกลียดพวกคนที่ตามล่าเจ้าและก็เกลียดเจ้าด้วย ในเมื่อเกลียดข้าแล้วทำไมเจ้ายังคิดจะแก้แค้นแทนข้า เจ้าเองก็เป็นคนที่โง่เง่า ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งเพียงใด เหตุใดยังคงเข้าไปพัวพัน ก็ข้าไม่ได้อยากเป็นเช่นนั้น เจ้าเองก็คงสงสัยเกี่ยวกับสิ่งนี้ ไม่ผิดข้าจริงๆ เจ้าปีศาจตนนั้นไม่ได้โกหกจริงๆ จี้ชิ้นนี้ล่วงหล่นลงมาจากมิติหมอกสีเทานั่น แต่เหตุใดถึงสัมผัสไม่ได้ถึงพลังพิเศษเลย ข้าให้นี่กับเจ้าถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าจี้นี้ทำอะไรได้ แต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนเถอะนะ เจ้าเก็บเอาไว้เถอะนะ พลังของข้าอ่อนแอ เกรงว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ดีพอ ในอนาคตหากเจ้าค้นพบวิธีใช้มันก็บอกข้าได้เลย ได้เลย หลิวหงอี้ เจ้าคิดจะทำอะไรต่อไปอย่างนั้นหรือ เจ้าอยากให้ข้าไปที่ใดอย่างนั้นหรือ ตอนนี้ข้าคือโอรสสวรรค์แห่งไทซู อีกทั้งยังมีพี่ลั่วคุ้มกัน ทั้งฐานะและพลังล้วนมีครบ ต่อไปจะไม่มีใครกล้าแตะต้องเจ้า หรือจะไปกับข้าที่ไถซูดี แก่นแท้กระบี่ของข้าคือการเดินทาง และการประลอง หากข้าไปอยู่ที่สงบก็ไม่มีผลดีต่อวิถีของข้า แค่การได้พบเจ้าอีกครั้งในตอนนี้ข้าก็พอใจแล้ว เจ้าโตขึ้นอีกแล้วนะ พวกเราไปเจอกันที่จุดสุดยอดกันเถอะนะ หงอี้ให้ข้าเป็นจอมมารผู้ชั่วร้ายแค่คนเดียวก็พอแล้ว เจ้าคือสิ่งงดงามเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตข้า ข้าไม่อยากให้ความงดงามของเจ้าแปดเปื้อนแม้แต่น้อย ต่อจากนี้ให้ข้าปกป้องเจ้าเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องผ่านเรื่องราวการต่อสู้อันโหดร้ายอีกต่อไปแล้ว หากเจ้าเป็นจอมมาร เช่นนั้นข้าก็จะเป็นนางมาร ข้าไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ด้านหลังเจ้า ข้าต้องการที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้า ก่อนจากกันเจ้าช่วยเติมเต็มความปรารถนาของข้าสักอย่างได้หรือไม่ เมืองเทียนเหยา สหายลั่วเจ้าต้องการคำทำนายอะไรอย่างนั้นหรือ ข้าจะถามอะไรเจ้าทำนายไม่ได้หรอกหรือ ถ้าทำนายไม่ได้เช่นนั้นข้าจะไปเดี๋ยวนี้ละ เจ้าจะถามชะตาของซูชิวอย่างนั้นหรือ ไม่เลวไม่เลว เจ้ามีความสามารถจริงๆด้วย เป็นอย่างไรทำนายชะตาของเขาได้หรือไม่ เจ้ายื่นคำถามยากเกินไปเสียแล้วล่ะ พลังวาสนาและกลิ่นอายรอบกายของเขารุนแรงดั่งคลื่นทะเลโลหิต ไม่มีวันสิ้นสุด ข้าทำนายไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นก็ถามเรื่องของคู่ครองของเขาแทนก็แล้วกัน ข้าสงสัยจริงๆ ข้าจะรักเจ้าเด็กนั่นไหมนะ หน้าไม่อายจริงๆ เจ้าอายุตั้งเท่าไหร่แล้ว ช่วยรักษาภาพลักษณ์หน่อยเถอะนะ เจ้าไม่รู้ซะแล้ว พวกเราสามารถอาศัยช่วงเวลาที่อยู่กับเด็กนั่น หรือไม่ก็ถามโชคชะตาของความรักของพวกเรากับเขา เพื่อส่องดูอนาคตของเขาก็ยังไง อนาคตของซูชิวเกี่ยวพันกับโชคชะตาสีเลือดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เกี่ยวพันกับเทียนไหว้เทียน และเกี่ยวพันกับความลับแห่งความเป็นนิรันดร์